เครื่องปั่นอเนกประสงค์ชาร์ปรุ่นไอซ์ปั่นน้ำแข็งให้เนียนละเอียดด้วยใบมีดฟันปลา 5 แฉก
คุณผู้ชมคะจากสัปดาห์ที่แล้วเราอิ่มอร่อยกับเมนูปลากระพงนึ่งตุ๋นยาจีนกันไปแล้ว วันนี้มีอีกหนึ่งเมนูค่ะ เป็นเมนูที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยและดีต่อสุขภาพ เป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้การทำง่ายนิดเดียวค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเมนูนี้คืออะไร ง่ายขนาดนี้ลงมือกันเลยค่ะได้เวลาอร่อยแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ Modern Living Solution ค่ะ สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัย และวันนี้เราก็อยู่กับเชฟสุดหล่อคนเดิมนะคะ เชฟอิกค่ะ
อ่า ครับผม
วันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เมนูเขาเรียกว่า Pineapple Milkshake
เห็นส่วนผสมก็น่ากินแล้วน้องอิกช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ แน่นอนก็ต้องมี Pineapple หรือสับประรดนั่นเอง
ค่ะ
มีสะระแหน่นะครับ
ค่ะ
มีน้ำมะนาวมีโยเกิร์ตน้ำตาลทราย
ค่ะ
นมสด
โอ้โห
แล้วก็น้ำแข็งครับ
เห็นไหมบอกแล้วค่ะว่ารายการของเรานะคะ ทุกเมนูเนี่ยไม่ใช่ว่าอร่อยอย่างเดียว แต่ว่ามีคุณประโยชน์มีคุณภาพต่อร่างกายด้วย อย่างวันนี้นี่มีนมเนี่ยนะใครๆก็รู้ว่ามันมีประโยชน์
อืม ใช่ครับเพราะว่านมเนี่ยเป็นแหล่งที่มีสารอาหารนะฮะที่จำเป็นต่อร่างกายด้วยหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะทานนมมากกว่าอาหารเสริมเพราะว่านมตัวนมเนี่ยนอกจากที่มีสารอาหารที่จำเป็นแล้วนะครับเราต้องดูด้วยว่ามันมาจากไหนบางคนเนี่ยทานนมไปเนี่ยนึกว่ามีคุณค่าผมว่าไม่มีเลยเราต้องดูที่น้ำนมดิบว่ามันมาจากไหนผลิตยังไงบางคนนะครับพี่เดียไม่รู้ประโยชน์ของนมมันมีประโยชน์หลายอย่างประโยชน์อย่างหนึ่งที่ไม่ใครรู้ก็คือว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าช่วยรักษาน้ำในร่างกายได้มากกว่าน้ำปกติ ฉะนั้นก็ทานนมแทนน้ำได้ในปริมาณที่พอเหมาะก็โอเคครับ
ก็หมายความว่าถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยค่ะก็จะสามารถออกกำลังกายหรือรักษาน้ำในร่างกายความชุ่มชื้นได้นานกว่าการกินน้ำปกติด้วยการกินนม
อืม ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
อ๋อเหรออันนี้เป็นประโยชน์ใหม่ที่เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็เลือกเป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ใบมีดฟันปลา5แฉก
โอ้โห
เพราะว่าเราจะต้องปั่นน้ำแข็งที่เขาเรียกว่าแข็งโป๊กเลยออกมาจาก freezer ตู้เย็น
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ๆเลยอันนี้ก็ปั่นได้ไม่มีปัญหา
ๆเหรอคะอ่ะเรามาลองดูค่ะว่ามันจะปั่นได้ละเอียดขนาดไหนนะคะอ่ะเราต้องใส่อะไรก่อนคะน้องอีก
ครับผม ได้เลยครับ ครับก็จริงๆแล้วใส่น้ำแข็งก่อนได้เลย
โอ้โหอีกขาเครื่องปั่นอเนกประสงค์ที่มีฟันปลา5แฉกนี่
ครับ
work มากเลยอะค่ะเมื่อกี้นี้น้ำแข็งก้อนขนาดนี้นี่ตอนนี้กลายเป็นเกล็ดหิมะไปหมดแล้วว่า
<laughs> ใช่แล้วฮะ โอ้ ทำเครื่องดื่มนี่ง่ายนะครับถ้าเรามีอุปกรณ์ดีๆมาช่วยครับพี่เตีย
โอ้ละเอียดขาวละมุนพี่เอาแก้วเล็กก็ได้น่ารักดี
ว้า <laughs> จะดูแปลกๆอ่ะ
จัดแต่งค่ะจัดแต่งใช้ใบสะระแหน่นี่จัดแต่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใบสะระแหน่นี่มีประโยชน์หลายเมนูนะคะเนี่ย
คนชอบใช้มาตกแต่งมันเป็นเหมือนมิ้นท์เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับพวกของหวานได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนจะชิมนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะที่ www.thaicity.co.th นะคะ หรือว่าถ้าสนใจงาน DIY ตกแต่งอาหารบนจาน หรือว่าจะเป็นอาหารฟิวชั่นก็ตามนะคะ เข้าไปที่ www.sharpvclub.com ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณอีกมากนะคะ ที่มาแนะนำเมนูแสนอร่อย อาทิตย์หน้าเอาอีกนะ
โอ้ได้เลยครับ
ไปคิดมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันว่าเราจะทำอะไรดี ส่วนตอนนี้
ยินดีครับ
Cheers
Cheers อ
อร่อยสดืชื่น
ม
รู้สึก fresh เลยอะค่ะ